Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight NEWS อนุทินหายแล้ว หลังตรวจซ้ำ2ครั้ง ขึ้นขีดเดียว จ่อคัมแบ็ก เริ่มทำงาน 4 กรกฎาคมนี้ เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวรายงานความเคลื่อนไหวของนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ที่ตรวจพบเชื้อโควิด-19 หลังเดินทางไปปฏิบัติราชการที่ต่างประเทศ โดยรักษาตัวอยู่ที่บ้านพัก ตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายนเป็นต้นมา และอาการดีขึ้นตามลำดับ ล่าสุด นายอนุทิน โชว์ภาพผลตรวจ ATK ณ วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 เวลา 14:10 น.และเวลา 14:15 น.ในการตรวจซ้ำ2ครั้ง ซึ่งผลตรวจปรากฏว่าขึ้นเพียง1ขีด และเปิดเผยเพียงสั้นๆ ว่าพร้อมจะไปทำงานในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ